ทำไมต้องแคร์ความรู้สึกตัวเองครับอ่านี่ผมลำดับมาแล้ว อันที่หนึ่งต้องยอมรับความจริง อันนี้ความจริงผมถอดรหัสเรา เกิดในสังคมไทยเติบโตมา เราติดเชื้อแน่ๆครับเรามีเชื้อติดอยู่คือกลัวเกรงใจ แคร์ ยอมเจ็บยอมอดทนยอมอดกลั้นแคร์คนอื่นเป็นส่วนใหญ่ นี่เราติด เราจะไม่ชินไม่ชิน ให้ยึดเอาความสุขของตัวเองเป็นตัวตั้ง สุขมาก่อนสุขมาก่อนสุขมาก่อนใครทำแบบนี้นี่มันจะดูเป็นคนแปลกอืม ดูเป็นคนแปลกนี่ นี่ประเด็นที่หนึ่งครับตรงไปตรงมา นี่ผมเช็ค จากกลุ่มตัวอย่างของผมเช็คจากตัวเองดูจากข้อมูลมาเนี่ยมันชัดที่สุดครับอืม อ่าประเด็นที่สองครับ ประเด็นที่สองเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเป็นสัจจะความจริง สัจจะความจริงก็คือ โลกนี้ครับ เนี่ย มัน เป็นเหมือนกระจก อ่าเป็นเหมือนกระจกสะท้อนเรา คือแปลว่า เราไปยืนหน้ากระจก ถ้าเรายิ้มมันก็ส่งยิ้มให้เรา ถ้าเราหัวเราะ <laughs> มันก็หัวเราะให้เรา ถ้าเราเศร้า หงอมันก็หอให้เรา แปลว่าเราส่งอะไรออกไปเราจะได้รับสิ่งนั้นครับ อ่านี่กฎ เรารู้สึก แบบไหนรู้สึกแบบไหนแบบไหนเราจะได้รับสิ่งนั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ยิ่งต่อเนื่อง เกินสิบเจ็ดวิครับอ่าสิบแปดวิสิบเก้าวิสามสิบสี่วิ มันดึงดูดอ่ามันจะดึงดูดเอาความคิด อารมณ์ ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเข้ามาแล้วยิ่งต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่องเป็นห้าสิบเอ็ดวิมันก็จะดึงดูดเข้ามา ถ้าใครมันยิ่งนานครับยิ่งนาน เป็นสองนาทีเป็นสามนาทีนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับยิ่ง ไม่ว่าเราจะส่งอารมณ์แบบไหนครับ เนี่ยตรงนี้ให้ชัดก่อนไม่ว่าเราจะส่งอารมณ์แบบไหน ตรงนี้ครับประโยชน์ฟรีๆถ้าคนรู้ความลับ เนี่ยประโยชน์ฟรีๆครับ เนี่ยลองนึกภาพครับ นึกภาพว่าตัวเราเนี่ยจินตนาการเนี่ยตัวเรา รู้สึกดีมีความสุข อยู่ตลอดเวลาเนี่ยวันนี้ตั้งแต่ตื่นเช้ามารู้สึกดีมีความสุข จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ครับรู้สึกดีมีความสุข โลกมันจะส่ง อะไรให้เราครับ เนี่ยถ้าตามกฎนี้ เอาพรุ่งนี้รู้สึกดีมีความสุข เนี่ยลองจินตนาการ เราจะได้รับอะไรครับ อามารืนนี้รู้สึกดีมีความสุข มาเรื่องนี้รู้สึกดีมีความสุข แล้วเสพ ดื่มด่ำอยู่กับสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข จนเป็นวิถีครับ ฝึกจนเป็นวิถี แปลว่า คนคนนี้เนี่ยสุขสุข สามเดือนสุขหกเดือนสุขเป็นปีสุขเป็นสองปีสามปี อะไรจะเกิดขึ้นครับ นี่นี่ลองจินตนาการลองจินตนาการ เราจะได้คำตอบอ่าเราจะได้คำตอบว่า มันดีแน่ๆถ้าทำได้แบบนี้อืม ดีแน่ๆถ้าทำได้แบบนี้ และมันจะทำได้มันมีสารพัดมันมีเรื่องดักลวงเต็มไปหมดอาจารย์มันจะทำได้เลย ก็อยากบอกครับอยากบอกว่านี่คือหลักการ หลักการครับ นี่คือสัจจะความจริงนี่ผมเผยให้เห็นว่ากฎมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ ทำได้ทำเอา เนี่ยมันเป็นกฎครับเรื่องนี้ มันเป็นแบบนี้กฎมันเป็นแบบนี้ครับเนี่ยเรื่องนี้เราไม่รู้มาก่อน เราไม่รู้มาก่อนเราไม่ชัดแจ้งมาก่อนครับ นี่ผมรู้สึกภูมิใจครับ ภูมิใจที่ศึกษาเรื่องนี้เก็บข้อมูลมาอย่างหนักหน่วงพิสูจน์แล้ว ผมไปส่องไปก่อติดคนที่เขา ศึกษา ความลับความสำเร็จขั้นสูงนะครับที่เขาตกผลึก ที่เขาฝึกตัวเองอยู่กับคลื่นพลังงานดีอยู่ เห็นดอกไม้เห็นเจอแต่ความสวยงามรู้สึกดีอยู่ตลอด คือฝึก จน อยู่ในวิถีของการมองเห็นนะครับ ที่เราบอกว่าเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหานะครับ เราจะมองเห็นในสิ่ง ที่เรามองหา เนี่ยระบบสมองเนี่ย ระบบสมองของมนุษย์ มันมีตัวกรองระบบ อาร์ เอ เอส นะครับระบบ อาร์ เอ เอส เอ่อมันมีตัวกรอง ไม่นั้นมันจะเห็นไปพร้อมๆกันมันไม่สามารถ ไม่สามารถโฟกัสได้ไม่สามารถเพราะนั้น มันจึงมีตัวกรอง ถ้าอธิบายให้เข้าใจภาพนะครับ เห็นภาพก็คือในระบบสมองในจิตของเรา มันมีเป็นห้องสมมติว่าในพื้นที่จิตเนี่ยมันเป็นห้อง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  มันก็จะมี โน่นนี่นั่นมีเรื่องอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์โกรธสวยงามไม่สวยงามมันมีอยู่ อยู่ในพื้นที่นี้ ทุกเรื่อง ทุกเรื่องที่เราเห็นเรารู้สึกโน่นนี่นั่นมันอยู่เต็มอยู่ในพื้นที่นี้ ซอยเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง ระบบสมองมันก็จะมีเหมือน กระบอกไฟฉายนะครับ กระบอกไฟฉาย ที่ส่อง ในห้องนี้ ก็แปลว่าถ้าห้องนี้มันมืดนะครับ กระบอกไฟฉายเปิดสว่างเนี่ยมันก็จะส่อง ส่องไปตรงไหนมันก็เห็นตรงนั้นครับ ส่องไปตรงไหนมันก็จะเห็นตรงนั้น ไอ้ แสงนี้เนี่ยก็เปรียบเหมือนระบบ อาร์ เอ เอส นะครับ ระบบ อาร์ เอ เอส เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเนี่ยครับ เพราะนั้น คนที่ก็ฝึก ฝึกมองหาสิ่งดีๆเนี่ยมองหาความสุขมองหาความสวยงามมองหาความสุขเพราะก็รู้ว่าไอ้ความสุขความสุขเนี่ยมัน มีแต่จะดี เพราะนั้น ระบบ อาร์ เอ เอส ของเขาเนี่ยก็ ไฟฉายอันนี้มันก็ส่องหาแต่เรื่องดีๆเห็นไหมครับมันจะ มันจะควานหาเรื่องดีๆ อ่าเนี่ยครับ เราก็จะ สงสัยว่าทำไมเราจึงเห็นแต่สิ่งไม่ค่อยดีทำไม คนที่เรารู้จักมันเห็นแต่สิ่งไม่ดีทั้งนั้นมันรู้สึกไม่ดีทั้งนั้น เพราะว่ามันเคยชินครับ มันเสพข้อมูลมันเห็นเห็นเห็นมันถูกชี้ชวนถูกชี้นำมาต่อเนื่องต่อเนื่อง มันไม่รู้เนื้อรู้ตัวเขามองกันยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น ดูสื่อดูข่าวดูการ ไปพูดคุยกันในสังคมโน่นนี่นั่นในที่ทำงานมันมันชี้ชวนกันให้มองปัญหา เรื่องดีไม่พูดพูดแป๊บๆหนักที่ปัญหา ระบบสมองมันจึง เรามาแบบนี้บ่อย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 มันก็ มีตัวกรองครับมันก็เป็นกระบอกไฟฉายที่ว่าเนี่ยครับมันก็ส่อง ส่องหาแต่เรื่องที่เป็นปัญหาเนี่ยครับ เรื่องดีๆมันผ่านมันไม่เห็นเนี่ยเนี่ยคือเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหา ผมเห็น คนที่ถึงขั้นเนี่ยตกผลึกครับเขามองเห็นแต่สิ่งที่สวยๆงามๆเขาอยู่กับรู้สึกดี อยู่กับความสุขอยู่ตลอดเวลาครับขยี้ความสุขขยายความสุขขยี้ความสุข พวกเราบอกว่าอยู่กับความสุขความสุขเขาไม่ทำงานเหรอ เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอพวกนี้ งานก็ทำครับ คนเหล่านี้มีเป้าหมาย มีเป้าหมายชีวิตอยากบรรลุอะไร ก็ใช้ความลับเขามี จินตนาการชัด เขารู้ความสุขความสุขมันทำให้จินตนาการมันชัด มันไม่มีแรงต้านมันมีแต่จะส่งเสริม แล้วตรงหน้าแต่ละวันเนี่ยเขาก็ทำเรื่องที่จำเป็นต้องทำ เอ่อทำเรื่องที่จำเป็นต้องทำอย่างมีความสุข ทำไม่ดีไม่รู้สึกดีไม่มีความสุขเขาไม่ทำครับ เอ่อเขาไม่ทำเขา ให้คนอื่นมาทำแทน <laughs> นี่ครับ แปลว่าทุกเรื่องที่เขาทำเนี่ย มันใช่ทั้งนั้นนี่จริงๆเลยครับนี่คนถึงขั้น เนี่ยมันไม่แปลก ที่มันดีแล้วดีอีกดีแล้วดีอีกรวยแล้วรวยอีกครับ นี่ที่เขาพูดกันบอกคนรวยรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น คนจนจนลงจนลงจนลง เนี่ยพวกเราติดตามเนี่ยลองคิดดูครับวิเคราะห์แยกแยะดู ทำไมมันจะไม่รวยขึ้นรวยขึ้นครับในเมื่อ มีแต่ดึงดูดเรื่องดีๆเขารู้ความลับ ผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมีแต่ประโยชน์เข้าตัว ผ่านไปเป็นเดือนเนี่ยมีเรื่องดีๆเข้าตัวเพิ่มมาอย่างต่อเนื่อง ผ่านไปเป็นปีมันยิ่งดีขึ้นไปอีกเออ แล้วทำไมไม่จนลงครับทำไมไม่จนลงในเมื่อผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเห็นแต่ปัญหาเห็นไหมครับ มองเห็นแต่ปัญหาเครียด อดทนอดทนจำยอมเออ กลัวคนอื่นจะเสียใจกลัวคนอื่นจะไม่ยอมรับจำยอมอดทนเนี่ย ผ่านไปสองวัน อดทนจำยอม ผ่านไปหนึ่งเดือนอยู่กับการอดทนส่งคลื่นพลังงานอยู่กับรู้สึกไม่ดีเนี่ยครับ มันทำไมจะไม่จนลงผ่านไปเป็นปีเออได้เห็นไหมครับ เนี่ยวันนี้นี่ที่ผมผ่านมาได้เนี่ย ผมผ่านมาได้เพราะผม เข้าใจเรื่องนี้ชัด เข้าใจเรื่องนี้ชัด ตรวจสอบตัวเองชัดเลยอดีตมันเป็นยังไง แปลว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดที่สุดมันต้องกลับมาแคร์ความรู้สึกตัวเอง เออกลับมาแคร์ความรู้สึกตัวเอง มันต้องทำให้ตัวเองรู้สึกดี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 จากนี้ไปมันต้องรู้สึกดี จะคิดกลยุทธ์ คิดกลอุบายอะไรก็แล้วแต่ให้ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกดี ผมต้อง ทำทุกอย่างทุกอย่างเพื่อให้รู้สึกดีเพราะเห็นประโยชน์เนี่ยครับ เนี่ยที่ผ่านมาได้ เนี่ยผม